อีเป็ดเนี่ยเสื้อสีชมพูนี่แหละอีตัวล่อซื้อ มาแล้วไอ้หน้าหีนี่แหละที่กูตีด้วย ดูมันเปลี่ยนมือกันนะ พอซื้อปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ อืม ตอนนี้เถียงกันใช่ไหมอ่ะพอ
ฮัลโหล พี่คุณมีตำรวจมาจากส่วนกลาง เขาบอกว่ามาจากสคบเขามาจับวันพีช
นี่สคบครับ
มาจากไหนอะมาจากไหนอะ
กองบัญชาการตำรวจ
กองบัญชาการตำรวจอะไรคะ
อ่านครบาล
น นครบาล
อะไรมีเจ็ดอ่ะ
กอง ตำรวจนครบาลแล้วมาจับอันนี้
อ่า คือ
พี่ เอ้ยพี่
นี่
เออเออเล็กงงอยู่เนี่ยเขาบอกตำรวจนครบาล
อันนี้ผมคุยเองผมคุยเองรองผู้การให้มา
รองผู้การให้มารองผู้การอะไรคะ
อ่า วัฒนาพิมพ์อัดนะ
วัฒนาพิมพ์อัด
อ่า
เขาบอกว่ารองผู้การวัฒนาพิมพ์อัดพิมพ์อัดพิมพ์อัด
อ่า
เออ
ตามตาม
เออตำรวจนครบาลไม่รู้ว่าทำไม
ตามปวิ ตามปวิทยาตำรวจจับได้ทั่วประเทศ นะ
เขาบอกว่าตำรวจจับได้ทั่วประเทศคุณผิดละคุณอย่าใช้คำพูดนี้คุณไปขู่คนอื่นได้แล้วอ่ะคุณคุยกับตำรวจ
แต่ส่วนคุณ คุณ ไม่ได้ไม่ได้ขู่ นะตำรวจที่ไหนผมจะ
เอาคุณคุยเลยคุณคุยเลย
อ๋อ
พี่ขอรายชื่อด้วยตำรวจคนนี้
ร้อยทูลหน้าห้องอ่าทูล
อืมจะขอรายชื่อด้วย
รอตอทูล
เราต้องทุนผมไม่ได้ทำนี่ไป
เอาเหรอครับผม
ทำเรื่องเข้าไอ้ สำนักงานนายกไป
ครับผม
สำนัก
ผมหลานรอง
สำนักงานนายก
ครับเพราะว่ามีตำรวจมาพัวพัน
ผมหลานรองผู้การวัฒนาดินอัดนะครับ
โอ
คดีลิขสิทธิ์เขาไหมตำรว้จพัวพันครับ
มากับตำรวจพันตำรวจโทจิรายุทธ
มากับนายตำรวจได้ยังหาว่าตำรวจที่นู่นตำรวจนี่
คุณหุบปากไปเลยเพราะว่าคุณอ่ะเขาใช้คำพูดผิด
เบาๆครับเบาๆเบาๆ
เขาบอกว่ามาจากตำรวจนครบาลนครบาลน่ะทำไม เราทำไมจะไม่รู้ว่ามีหน้าที่จับอะไรบ้าง
เอาเหรอครับ
อ๋อครับ
ครับ
เตรียมไปขู่ตาสีตาสากับคุณน่ะ
ครับผมก็ผม
นะแต่
ใช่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 
บอกมาแล้วว่า
คุณตำรวจ
เขามีร้านเฮียแล้ว
ทางโรงพักดูแลอยู่ก็ให้ไปขอไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะโอเค
อ่าอ่า
มา วาง
โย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 
ไม่จบ
โอเคครับ
ไม่ได้อะไรนะผมมาเชิญดีๆไม่มีผมมาเชิญ
ก็จบ มาจากกองบัญชาการ
ตำรวจนครบาล
เดี๋ยวฟังดิคุณฟังคุณไม่จะมาเสียงดัง
แต่ตรงจริงคุณบอกไง
ผมให้เกียรตินะเดี๋ยวผมไม่คุยนะ
ไม่คุยก็อย่าคุยไม่ได้ง้อเลย
อืมอีจับหมดเลยนะทั้งทั้งร้านเนี่ย
เอาคุณจับได้จับเลย ถ้าคุณคิดว่าคุณจับได้คุณจับเลย
เอาเหรอ
สองเจ็ด
อ่ากองการศึกษาครับผม
แป๊บนึง
ครับผม คือเขาประสานประสานนายแล้วนะครับ
แล้วขอเอาผู้หญิงคนเมื่อกี้มาด้วยค่ะคนที่ซื้อ
ก่อนก่อนที่จะมา ประสานประสานนายตำรวจแล้ว
ตอนนี้ฉันยังไม่ให้ของของคุณนะคะ
นี่นี่นี่
ช่วยเอาผู้หญิงที่ซื้อมาให้ด้วยนะคะ
คุณเดี๋ยวให้เขาไปโรงพักนะแล้วไปดูกัน
ไปโรงพักไปที่โรงพักด้วยกันไหม
ให้ตำรวจมาตามค่ะ
ครับครับครับให้ เจ๊ขอขอไม่ซ่อนนะผม
ไม่ได้ซ่อนค่ะ
ผมถ่ายรูปออกหมายจับได้นะ
นั่นเรื่องของคุณ
ถ้าคุณเอางั้นเอาผมออกจับสี่คนเลย
นั่นเรื่องของคุณ แต่ฉันต้องการผู้หญิงที่ซื้อของเมื่อกี้อยู่ไหนเพราะพวกคุณไม่ได้มาซื้อเลย
คุณคุณไม่มี คุณไม่มีแต่ผมเจอของกลางนะ
เมื่อกี้คุณทำไมเมื่อ
เจ๊อย่าดึงเจ๊อย่าดึง
ทำไมอะของของฉันน่ะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
ของของฉันน่ะทำไมอะ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ของของฉันน่ะทำไมอะ
ซื้อแล้วนี่ซื้อซื้อแล้วครับ
ซื้ออะไรอะไหนคนไหนเจอคนไหนเป็นคนซื้อ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วครับผม
ตังค์ยังไม่มีนะครับ
คนไหนเป็นคนซื้อเอาโทรศัพท์กูมา คนไหนเป็นคนซื้อ
ไปไปไปเข้าหมายจับไปต้องคุยแล้วเออไม่คุยไม่คุยอ่าไปคุยต้องคุยแล้ว
เอาของกูคืนมา
ไปไปไปเขาซื้อแล้วอ่ะ
แม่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 
เอาไป
ของของคุณตรงไหน
เอาซื้อแล้วครับ
ทำไมทำไมต้องซื้อไหนตังให้กับใคร
ถ่ายรูปถ่ายรูปสิให้กับผู้หญิงคนดำไหมจ่ายไปแล้วตังจ่ายไปแล้ว
เอาของกูคืนมา
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อยากลองใช่ไหม เอาของกูคืนมา
ทำไม
ทำไม
คุณทำผมเลยนะ
มึงอะเป็นผู้ชาย
ทำร้ายเขา
ใครนั่งเอาไปอ่ะ
น้องเป็นตำรวจหลับผู้หญิงคนเดียวน่าสงสารจัง
ทำไม ของเรื่องมึงไง เรื่องมึงแน่ เรื่องของเรื่องมึงนะทำผู้หญิงทำไมทำผู้หญิงทำผู้หญิง
ทำผู้หญิงทำไม
แต่คุณผลักผมทำไมอ่ะ
ทำแม่ผมไหม
ไอ้ ได้หนี โอ้ยได้หนี มึงมาหลอกกูเหรอ ไอ้ได้หนี
ยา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 คุณยา
อืม ถามว่าใครเป็นคนมาซื้อไอ้สัสไหนเครื่องอยู่ไหนอะ หน้าหีเครื่องอยู่ไหนมึงเอาเครื่องไปเปล่า สัสพ่อพ่อแม่แม่ไม่มีปัญญาหาแดกได้หี แม่งรู้ว่าไอ้เหี้ยถ้ากูมีลูกอยู่มึงอะหน้าเจ็ดหีตายไปแล้วไอ้สัส หน้ากับผู้หญิงไอ้เหี้ยกูน่ะสัส หน้าเจ็ดหี